สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวลู่วิ่งพี่ใหญ่ของ AIR-RUN นะครับ นั่นก็คือลู่วิ่ง AIR-RUN L เครื่องนี้ครับลู่วิ่ง AIR-RUN L นะครับจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับลู่วิ่ง AIR-RUN M แต่จะมีโครงสร้างที่ใหญ่กว่า เพื่อรองรับผู้วิ่งที่มีระยะก้าวในการวิ่งที่ยาวกว่า และผู้วิ่งที่มีน้ำหนักตัวที่มากกว่าครับ ต่อไปเรามาดูกันที่โครงสร้างของลู่วิ่งเครื่องนี้กันต่อนะครับ ซึ่งลู่วิ่งเครื่องนี้มีพื้นที่วิ่งที่มีความกว้างถึง 48 เซนติเมตรความยาว 140 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งผู้วิ่งที่มีระยะก้าวในการวิ่งที่ยาวไม่ต้องกังวลเลยครับ ว่าคุณวิ่งแล้วจะตกจากลู่วิ่ง เนื่องจากลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับได้ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่มีระยะก้าวในการวิ่งที่ยาวโดยเฉพาะ และไม่ทำให้เกิดปัญหาเท้าหลุดออกจากลู่วิ่งด้วยนะครับ เนื่องจากว่าลู่วิ่งเครื่องนี้ครับมีแผ่นกันลื่นมาให้ทำให้คุณวิ่งแล้วปลอดภัยและก็สบายใจด้วยครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด 3.5 แรงม้าทำให้การวิ่งของคุณนั้นยาวนานต่อเนื่องไม่มีสะดุดครับ และจากโครงสร้างที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับทำให้ลู่วิ่งเครื่องนี้สามารถรับน้ำหนักผู้วิ่งได้ถึง 135 กิโลกรัม ในส่วนของหน้าจอลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับเป็นลู่วิ่งที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ ที่ทำให้ผู้วิ่งสามารถเห็นการแสดงค่าต่างๆ บนหน้าจอนี้ได้อย่างชัดเจนครับและนอกจากนี้นะครับยังมีที่วางโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตอีกด้วยนะครับที่สำคัญครับยังมีลำโพงขนาดใหญ่แถมมาให้ในตัว ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณนำโทรศัพท์มือถือของคุณ มาเสียบกับสายนี้ที่แถมมาให้กับตัวลู่วิ่งนะครับก็จะทำให้คุณเพลิดเพลินแล้วครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ฟังก์ชันของลู่วิ่งเครื่องนี้กันต่อครับ ซึ่งคุณสามารถปรับระดับความเร็วได้ถึง 18 ระดับด้วยกันนะครับ หรือว่าคุณจะเลือกโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีมาให้ถึง 8 โปรแกรม แต่ถ้าคิดว่าการวิ่งแบบนี้มันธรรมดาเกินไป อยากเพิ่มความท้าทายใช่ไหมครับ คุณก็แค่ปรับระดับความชันที่มีมาให้ถึง 15 ระดับ ก็จะเพิ่มแรงต้านในการวิ่งของคุณ และช่วยให้คุณเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายได้เป็นอย่างดีด้วยครับ ลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับมีตัวซับแรงกระแทกหรือว่า air cushion มาให้ถึง 6 จุดด้วยกันครับทำให้การวิ่งของคุณนั้นเบาสบาย และก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้คุณบาดเจ็บขณะที่วิ่งด้วยครับและจากพื้นที่วิ่งที่กว้างขนาดนี้นะครับก็อาจจะทำให้คุณกังวลเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บ แต่หลังจากที่คุณวิ่งเสร็จแล้ว คุณก็สามารถพับเก็บได้ ก็จะช่วยให้คุณประหยัดพื้นที่ใช้สอยเป็นอย่างดีเลยครับและทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีของลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับวิ่งสนุกวิ่งเพลินไม่มีสะดุดต้องลู่วิ่ง AIR-RUN L เครื่องนี้เลยครับ